สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นไลฟ์สดนะคะ ก็เป็นไลฟ์สดสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็มหาวิทยาลัยนะคะ คุณจรได้ไลฟ์สดกับครูยุ้ยนะคะ ก็อาทิตย์ที่แล้วนะคะของ GMIT นะคะ ถามว่าเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐบาลนะคะ ซึ่งติด top ของประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ หูฟังหลุดนะคะ ขอโทษทีนะคะ รวมถึงนะคะ มีทุนอีกด้วยนะคะ ทุนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตามดูกัน หลายๆคนเนี่ยจะไม่รู้จักประเทศไอร์แลนด์นะคะ ประเทศไอร์แลนด์เนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยประเทศนี้นะคะ ก็อยู่ในเครือจักรภพก็คือสหราชอาณาจักรนะคะ ก็คือประเทศไอร์แลนด์เนี่ยแยกตัวออกมานะคะ ตอนนี้สหราชอาณาจักรเนี่ยประกอบไปด้วย 4 ประเทศใช่ไหมคะ ก็ประเทศ อังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ กับนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ สมัยก่อนประเทศไอร์แลนด์เนี่ยนะคะ คือพูดง่ายๆว่าเกาะเนี่ยนะคะ มันเป็นเกาะนะคะ แต่ก่อนมันเป็นประเทศเดียว แล้วก็มาแยกกันนะคะ ประเทศไอร์แลนด์แล้วก็นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ นอร์เทิร์นไอร์แลนด์เป็นของสหราชอาณาจักรคือ UK นะคะ แต่ว่าประเทศไอร์แลนด์เมืองหลวงชื่อกรุงดับลินนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้ครูจะมาพูดเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย GMIT ซึ่งเป็น top นะคะ เป็น top มหาวิทยาลัยที่ประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะ ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเป็น English speaking country นะคะ ในกลุ่ม EU เป็นประเทศเดียวที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ในการสื่อสารนะคะ นอกนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นภาษาอื่นๆนะคะ แต่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ในการสื่อสารเป็นภาษาราชการหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดดูไลฟ์สดกับครูยุ้ยกับสถานทูตนะคะ กับคุณคอแม็กซ์นะคะ กล่าวไว้ว่าเดี๋ยวนี้แทบไม่มีคนพูดภาษาไอริชได้เลยนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยได้ยินเลยเดี๋ยวนี้นะคะ ซึ่งนะคะหายากมากค่ะ คือเขาเรียกอะไรสิ่งแวดล้อมตอนนี้คือภาษาอังกฤษนะคะ คนเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นภาษาไอริชนะคะ ไอริชเองเนี่ยเป็นภาษาเก่าแก่โบราณมาก ตอนนี้แทบจะไม่มีคนพูดได้แล้ว เขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่เคยเห็นคนพูดได้เลยภาษาไอริชนะคะ อันนี้จะน้องๆหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าประเทศไอร์แลนด์นะคะ พูดภาษาไอริชไม่ใช่เขาพูดภาษาอังกฤษกันนะคะ เป็น Native English Speaking Country ประเทศเดียวในกลุ่ม EU นะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขอ share screen นิดนึงนะคะ เรามารู้จักนะคะ เมืองกอลเวย์นะคะ เพราะว่า GMIT มหาวิทยาลัยที่เป็น top เนี่ยจะอยู่ในเมืองกอลเวย์นะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะ share screen ให้กับน้องๆนะคะ ว่าเมืองกอลเวย์เป็นอย่างไรนะคะ ครูยุ้ยขอ share screen นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เมืองของเมืองนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เมืองน่าอยู่ทีเดียวเลย จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับประเทศอังกฤษนั่นแหละนะคะ
Galway City is a metropolitan city by Western Ireland standards, with a fascinating history dating back to medieval times. Galway is now a town bursting with life. The street scene is lively, complete with buskers,
เห็นไหมคะเหมือนประเทศอังกฤษเลย
brightly painted pubs, and a multitude of shops. Nearly a quarter of its 76,000 citizens were born outside of Ireland, which gives Galway a unique international flair. Spend time relaxing with locals or shop till you drop. Just don't forget to stop in a local pub and order a Galway Hooker, a local Irish pale ale.
ลักษณะสิ่งก่อสร้าง
Galway is also home to the Collegiate Church of St.
เนี่ยเหมือนประเทศ อังกฤษเลย
Nicholas, the largest medieval parish church in Ireland still in use today. This sizable church sits in the middle of what was once the medieval heart of Galway City. Finished in 1320 AD, this church is dedicated to the patron saint of mariners and children, St.
ประเทศ อังกฤษเลย
Nicholas of Myra, but you may know him better by his nickname, Santa Claus.
ถ้าเกิดดูเนี่ยนะคะลักษณะเหมือน ประเทศอังกฤษ
Look down, and you'll notice that you're standing on grave ground,
เลยนะคะก็ คือแต่ก่อนเป็นของประเทศอังกฤษแหละแล้วแยกตัว
common practice in many medieval European churches.
ออกมานะคะ
In 1651, Oliver Cromwell's troops used this church as a stable for their horses while they laid siege to the town. It is those troops that are blamed for the missing heads and hands of statues all around the church. It's believed that in 1477, Christopher Columbus himself worshipped here before one of his attempts to reach the New World. Galway's lifeblood is its street scene, so give yourself ample time to stroll along its medieval roads. From the 13th through the 19th centuries, Galway was run by the famous 14 tribes, or more accurately, powerful families of Galway. Of those 14 tribes, the Lynch family was by far the most powerful, with 84 Lynches becoming mayor of Galway over a 169-year span. Lynch's Castle, now an Allied Irish bank, is the only castle still standing that belonged to one of the 14 tribes.
นี่ขนาดเป็นธนาคารนะคะอันนี้จะเป็นธนาคารนะคะลักษณะเป็นแบบเป็นค่อนข้าง antique เลยเป็น โบราณเลยนะคะ
In the city center is Eyre Square. It is here, in the center of Eyre Square, where you will find another monument to the 14 tribes, the Brown Doorway. This facade is the former entrance to the Brown House of 1627. In 1905, it was removed from its original location and placed here. Adjacent to that, you'll find the Galway Hooker, a modern art fountain erected in 1984, designed to celebrate the sails of the fishing vessel known as the Galway Hooker.
Just off of Eyre Square, you'll find a tiny pocket of a park known as the John F. Kennedy Memorial Park. It is here that JFK himself addressed Galway in 1963. The King's Head Pub on High Street in the Latin Quarter has occupied this spot for over 800 years.
ถ้าเกิดน้องลองดูนะคะ ลักษณะนะคะ
Once home to the Lynch mayors of Galway, in 1654 it was seized from him by one of Oliver Cromwell's henchmen, Colonel Peter Stubbers.
เหมือนประเทศ อังกฤษเลย เดะเลยนะ คะ
It is believed that Stubbers was in fact the man that executed King Charles I, thus prompting
ค่ะ อันนี้ครูยุ้ยก็จะให้ดูนะคะ เป็นกอลเวย์ซิตี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เมืองกอลเวย์เนี่ยจะเป็นเมืองชายทะเลนะคะ ถ้าเกิดน้องเนี่ยหาใน YouTube นะคะ เมืองกอลเวย์ขึ้นชื่อแล้ว ขึ้นชื่อเลยว่าเป็นเมืองสวยงาม แล้วก็ติดทะเล แล้วก็มีแบบกิจกรรมทางน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับเรือหรือว่าจะเป็นเจ็ตสกีหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็ทางถ้าเกิดดูเนี่ยที่กอลเวย์เนี่ยจะเป็นทางคือเป็นชายฝั่งนะคะ ทางด้านตะวันตกนะคะของประเทศไอร์แลนด์ ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศไม่ได้ใหญ่นะคะ ถามว่าน่าอยู่มาก เพราะว่ากอลเวย์เนี่ยจะเป็นเมืองชายทะเลนะคะ แล้วก็น้องสามารถที่จะคือประเทศไอร์แลนด์เนี่ยสามารถที่จะเรียนแล้วก็ทำงานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียนภาษาหรือปริญญาตรีโทเอกนะคะ น้องสามารถทำงานในระหว่างเรียนได้ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ และนอกจากนี้นะคะ บริษัท top ของโลกไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Twitter หรือว่าจะเป็น Amazon หรือว่าบริษัทอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ IT นะคะ Top 10 9 บริษัทนะคะ ยักษ์ใหญ่นะคะ Headquarter ตั้งอยู่ในประเทศไอร์แลนด์แล้วนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าในยุโรปทั้งหมดเนี่ย hub จะอยู่ในประเทศไอร์แลนด์นะคะ รวมถึงบริษัท pharmaceutical แล้วก็บริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆนะคะ ก็คือเป็นศูนย์กลางในยุโรปทั้งหมดนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยพูดง่ายๆว่าน้องจบมาสามารถทำงานต่อได้ในประเทศไอร์แลนด์ เพราะว่าน้องหลายๆคนเนี่ยนะคะไปเรียนไอร์แลนด์แล้วสามารถทำงานบริษัท top ของโลก ซึ่งนะคะถ้าเกิดจำได้ว่าคุณจอไลฟ์สดนะคะ ก็บอกว่าคือเงินเดือนเนี่ยเด็กเนี่ยตกประมาณเท่าไหร่อ่ะไม่ว่าจะเป็นคุณจรจาก GMIT หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ คือทางในส่วนของ AIT ก็บอกว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดทำงานไม่เก่งเลยจบ business นะคะ จบ business นะ ก็ได้ประมาณ 70,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดทำงานเก่งได้แสนกว่าบาท แต่ถ้าเกิดจบ IT ได้150,000ถึงประมาณ 200,000 บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นค่าแรงนะคะ เงินเดือนของประเทศในส่วนของไอร์แลนด์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าเกิดเป็นในส่วนของมหาวิทยาลัย ครูยุ้ยอยากจะให้ดูภาพของมหาวิทยาลัยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคอร์สต่างๆนะคะ รวมถึงทุนด้วยนะคะ ว่าจะมีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูมหาวิทยาลัยกันก่อนนะคะ ว่าเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ
I was a bit unsure where I wanted to go to college, but I heard that Galway was a fantastic student city, so I thought I'd check out GMIT, and I found a course that suited me. There's such a wide range of things on offer here at GMIT, whether your interests are in science, engineering, computing, business, tourism, or hospitality.
นี่จะเป็นแคมปัส
Facilities for study here are great, no matter what you're studying. Being in GMIT is so different to
อันนี้ก็จะเป็นห้องสมุดแล้วก็เป็นบรรยากาศในมหาวิทยาลัยนะคะ
projects, placements where you actually do what you've learned in class, and field trips. Clubs and societies are such a huge part of student life. I joined the Karate Club and the Best Buddies Volunteering Society, but there's something here for everyone. Galway's a great city, lively, always a great buzz, always something to do. I just love being in Galway City, right by the sea. It's great for outdoor activities or for just clearing your head after a week of study. Seriously, come check out the courses in GMIT. You won't regret it.
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะคะของเมืองกอลเวย์ ถ้าเกิดดูเนี่ยจะเป็นชายฝั่งตะวันตกของประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะ แล้วก็เป็นขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวรวมถึงมีเป็น spot ทางน้ำค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีคอร์สอะไรบ้าง เพราะว่าทุนตรงนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวครูจะบอกค่าเขาเรียกอะไรเป็นค่าเรียนแล้วกันค่าเรียนโดยปกตินะคะ ตกประมาณ 580,000 บาทต่อปีนะคะ อันนี้จะเป็น Top University นะคะในประเทศไอร์แลนด์ แต่ว่ามีทุนนะคะถึง 50% เลยนะคะ น้องๆสามารถที่จะส่งใบสมัครนะคะ น้องๆสามารถที่จะเข้าไปในเป็นลิงก์นะคะ เป็นใบสมัครของครูยุ้ยนะคะ ไปกรอกลงชื่อไว้นะคะ แล้วทางเราเนี่ยจะติดต่อน้องนะคะ กลับในการสมัครทุนของ GMIT นะคะ น้องสามารถที่จะไปลงทะเบียนนะคะ กรอกชื่ออะไรต่างๆ และทางเราจะติดต่อกลับไปภายในอาทิตย์หน้านะคะ ก็จะส่งหลักฐานเพิ่มเติมคือ Passport Transcript แล้วก็ Resume นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเขารับนะคะการสอบ Duolingo Test นะคะ เป็นการสอบออนไลน์สามารถสอบได้ที่บ้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องมี IELTS แล้วสอบ Duolingo Test ก็ได้ เพราะว่าค่าสอบมันตกประมาณ1,000กว่าบาทเท่านั้นเองใช่ไหม มันก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็มี scholarship ด้วยของ GMIT เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก็ตกเท่าไหร่อ่ะ ตก 45 ดอลลาร์ก็ประมาณ1,000กว่าบาท ประมาณ 1,500 ซึ่งดีมากๆเลย เทียบเท่ากับผล IELTS นะคะอันนี้ก็ในส่วนของการสมัครเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ น้องคลิกเข้าไปแล้วก็สมัคร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ GMIT เองเนี่ยมีคณะอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าครูยุ้ยเนี่ยอยากจะให้น้องๆเนี่ยมาดูว่า ในส่วนของปริญญาตรีกับปริญญาโทเองเนี่ยมีคณะอะไรบ้าง เพราะว่าเวลาน้องสมัครทุนเนี่ยนะคะ น้องจะต้องดูคณะด้วยนะคะ ถ้าเกิดจะเป็น GMIT เป็นปริญญาตรีนะคะ อันนี้จะเป็นปริญญาตรีนะคะ The undergraduate courses นะคะ ก็จะมีตั้งแต่เป็นกสิกรรมนะคะ หรือว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าทางประเทศไอร์แลนด์เนี่ยขึ้นชื่อกับการจัดการสิ่งแวดล้อม หรือว่าจะเป็น agricultural นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการจัดการธุรกิจเกี่ยวกับกสิกรรมอะไรพวกการเกษตรนะคะ อันนี้ก็จะดีมากๆเลยการจัดการสิ่งแวดล้อม หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับ เป็นชนบทหรือจัดการ เป็นสิ่งแวดล้อมในชนบทต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นบัญชีนะคะ หรือว่าจะเป็นอันนี้จะเป็นปริญญาตรีนะคะ หรือว่าจะเป็น information system หรือว่าการเรียนเป็น entrepreneurship ก็คือเป็นเจ้าของกิจการหรือ finance and economics นะคะ การเงินและเศรษฐศาสตร์นะคะ IT เกี่ยวกับ business นะคะ ก็คือ information technology for business นะคะ marketing นะคะ business นะคะ แล้วก็ตัวของ design แล้วก็ creative arts นะคะ ก็จะมี contemporary arts นะคะ หรือว่าจะเป็น design ฟิล์มนะคะ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับการผลิตนะคะ พวกเฟอร์นิเจอร์ พวกดิจิตอลนะต่างๆ ที่การออกแบบเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับการใช้ดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคณะที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ หรือว่าการออกแบบนะคะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ แล้วก็เป็นส่วนของการศึกษาดีไซน์กราฟิกนะคะ หรือว่าจะเป็น ในส่วนของ ใน hotel นะคะ แล้วก็ Event Management Culinary Art นะคะ ก็จะมี Event Management นะคะ ซึ่งดีมาก ๆ เพราะว่าที่เมืองกอลเวย์เองเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ Event Management หรือการโรงแรมเนี่ยจะขึ้นชื่อนะคะ International Hotel Management นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ค่าเรียนเนี่ยที่ครูยุ้ยบอกแล้วประมาณ 580,000 ต่อปี แต่ว่าจะมีทุนถึง 50%นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการจัดการสิ่งมรดกอะไรต่างๆ หรือว่าจะเรียนทำอาหาร culinary art นะคะ หรือว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การจัดการการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่า operation เกี่ยวกับการท่องเที่ยวโรงแรมมีหมดเลย แล้วก็รวมถึง engineering นะคะ ก็จะมีตั้งแต่วิศวะกสิกรรมนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ สถาปัตย์ก็มีนะคะ หรือว่า biomedical engineering หรือว่าวิศวะโยธา หรือว่าจะเป็นการก่อสร้างนะคะ หรือว่าวิศวะพลังงานนะคะ หรือว่าจะเป็น mechanical นะคะ ก็จะมีซอฟต์แวร์ agricultural engineer นะคะ อันนี้บ้านเราก็คือจริงๆแล้วมันเหมาะกับบ้านเราทีเดียวนะคะ เป็น agricultural engineering นะคะ ก็จะมีวิศวะเกี่ยวกับทางด้านกสิกรรมนะคะ หรือว่าเป็น biomedical engineering นะคะ หรือว่าวิศวะฝ่ายผลิตหรือว่าซอฟต์แวร์ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ engineering ก็มี หรือว่าทางสายวิทยาศาสตร์นะคะ จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม biology นะคะ หรือว่าจะเป็น Digital Media นะคะก็มีหรือว่าจะเป็นเภสัชนะคะหรือว่าจะเป็นพวกเรียนเคมีหรือว่าจะเรียนเกี่ยวกับ เป็น forensics นะคะหรือว่าจะเป็นสืบสวนสอบสวนหรือว่าเรียนเกี่ยวกับ เป็นทั้งเคมีกับยานะคะวิทยาศาสตร์เคมีและยาอันนี้ก็จะเป็นดีกรีรวมกันเลยดีมากๆเลยหรือว่าจะเป็นฟิสิกส์นะคะหรือว่าเป็น software development นะคะ คอร์สเยอะมากนะคะหรือว่าจะเป็นอันนี้ครูยุ้ยแค่ยกตัวอย่างนะคะหรือว่าจะเป็นเรียนประวัติศาสตร์นะคะครูยุ้ยแค่ยกตัวอย่างอันนี้มันดีมากๆหรือว่าจะเรียนเกี่ยวกับ เด็กนะคะเด็กเล็กนะคะ education เกี่ยวกับเด็กต่างๆก็จะมีหรือว่าจะเป็น outdoor education นะคะเกี่ยวกับ การศึกษานะคะ เป็นกิจกรรมที่อยู่ outdoor หรือว่าจะเป็นพักผ่อนหย่อนใจอันนี้บ้านเราก็เหมาะทีเดียวเลยนะคะมาดัดแปลงได้หรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้เกี่ยวกับธุรกิจ เป็น มีในส่วนของคณะ Sustainable Building Technology ด้วยจะออกแบบเทคโนโลยียังไงให้เนี่ยใช้พลังงานน้อยหรืออะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกันนะคะอันนี้คอร์สค่อนข้างหลากหลายส่วนปริญญาโทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเมื่อกี้เป็นปริญญาตรีนะคะอันนี้จะเป็นรูปนะคะรูปของตึกทันสมัยเลยที่ GMIT นะคะส่วนปริญญาโทนะคะก็จะมี Creative Practical นะคะหรือว่าจะเป็น Applied Marine นะคะวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับทางทะเลที่นี่ก็ดังนะคะเพราะว่าเป็นเมืองชายทะเลนะคะติดกับมหาสมุทรนะคะซึ่งเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นในส่วนของอนุรักษ์นะคะเกี่ยวกับทรัพยากรทางน้ำนะคะอันนี้ดีมากๆเลยหรือว่าจะเป็น Digital Media Marketing นะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยนะคะแล้วก็พยาบาลนะคะหรือว่าจะเป็น Digital and Innovation Design and Innovation ก็มีนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรนะคะที่จะมีที่ GMIT รวมถึงทุนด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ แอปพลิเคชันนะคะการสมัครต้องทำอย่างไรบ้างนะคะการสมัครเนี่ยนะคะโดยปกติแล้วที่ GMIT เนี่ยจะเป็น Top University ของประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้ทำให้นะคะน้องจะต้องมีผล IELTS นะคะแต่ในขณะนี้เนี่ยศูนย์ IELTS เนี่ยยังเปิดไม่ครบนะคะทำให้ทางไอร์แลนด์เนี่ยนะคะทางมหาวิทยาลัย GMIT เนี่ยลดหย่อนนะคะสามารถใช้ Duolingo Test ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น test ออนไลน์นะคะเสียเงินประมาณ45 ดอลลาร์ประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะน้องๆนะคะสามารถที่จะ น้องจบม.5 สามารถเรียน Foundation นะคะหลังจากนั้นเรียนปี 1 ปี 2 ปี 3 ได้นะคะแต่ถ้าเกิดจบม.1 สามารถที่จะกระโดดไปเรียนปี 1 ได้เลยไม่ต้องเรียน Foundation นะคะเพราะว่าอย่างเช่นประเทศอังกฤษต้องเรียน Foundation ใช่ไหมแต่ว่าในประเทศไอร์แลนด์ไม่ต้องเรียนนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะสมัครได้นะคะก็ไปกรอกลิงก์นะคะคุณยุ้ยก็ส่งลิงก์ก็คือเขียนลิงก์ไว้เป็น สมัครได้นะคะดังไอร์แลนด์นะคะที่ GMIT เนี่ย 93% นะคะจบแล้วได้วีซ่าทำงานในประเทศไอร์แลนด์นะคะนอกจากนี้นะคะปี 2 นะคะคือหนูเรียนไปปี 1 นะคะปี 2 หรือปี 3 นะคะถ้าเกิดเป็นปริญญาโทเนี่ยนะคะปกติแล้วไอร์แลนด์นะคะจะเรียนแค่ปี 1 หลังจากนั้นจะได้วีซ่าอีกนะคะ2 ประมาณ 2 ปีนะคะซึ่งดีมากๆเลยนะคะ 1-2 ปีประมาณนี้ที่จะทำงานในประเทศไอร์แลนด์นะคะแล้วถ้าเกิดน้อง มันจะมีโครงการ Erasmus นะคะ อันนี้จะเป็นโครงการที่สามารถไปเรียนในกลุ่ม EU ได้ทั้งหมด 26 ประเทศนะคะ เป็นทุน 100% เลย Erasmus แล้วก็เขาเรียกอะไรแบบมันจะมีแบบทุนออกให้น้องรวมถึงเงินเดือนเรียนด้วยนะคะ แต่ว่าคืออันนี้ก็จะเป็นอยู่ในโครงการของมหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้ก็จะมีคณะหลากหลายมากเลย เทอมเปิดเนี่ยนะคะก็จะมีเดือนกันยานะคะ อันนี้ก็ถามว่าในส่วนของกันยาในเทอมที่จะเปิดนี้นะคะ ไปได้ไหมหลายๆประเทศเปิดกันแล้วนะคะ รวมถึงอย่างเช่นไปอังกฤษนะคะ กรุงลอนดอนตอนนี้เปิด flight บินละวันที่ 1 ตุลานะคะ น้องคนไหนสนใจสามารถที่จะสมัครนะคะ ส่งนะคะกรอกนะคะ เดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อกลับไปอาทิตย์หน้านะเพื่อขอเอกสารเพิ่มเติมคือ Passport Transcript Resume นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะไลฟ์สดเกี่ยวกับ GMIT นะคะ ก็อันนี้ก็ถามว่าในส่วนของทุนนี้ได้ยากไหมคุยบอกได้เลยได้ไม่ยากนะคะ แต่ว่าคือถามว่า 50% จะค่อนข้างยากนะคะ แต่ 25% คุยคิดว่าไม่น่ายากนะคะ ก็ถามว่าในส่วนของ 25% เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ ส่วนพูดว่า scholarship ประมาณ 25% นะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยคูณออกมานะคะ ว่าค่าเรียนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ประมาณ430,000ประมาณนี้ 430,000ประมาณ 430,000 ต่อปีนะคะ อันนี้แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้ 50% ลองส่งนะคะลองส่งใบสมัครดูนะคะ แต่ว่ามันจะได้ค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่า 25% เนี่ยได้ง่ายกว่าค่อนข้างมากมาย เพราะว่าทาง GMIT เนี่ยเป็น Top University ของประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะ วันนี้นะคะเป็นการไลฟ์สดนะคะ เป็นมาราธอนมากเลย 11 ชั่วโมงของครูยุ้ยนะคะ ตั้งแต่เช้าเลย อัน GMIT เนี่ยจะเป็นไลฟ์สดอันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับนะคะวันเสาร์ที่ 23 พฤษภานะคะ ยังไงกลับมาเจอกับครูยุ้ยใหม่ได้นะคะ วันนี้ครูยุ้ยทรหดตั้งแต่เช้าตั้งแต่ 10 โมงเลยไลฟ์สดนะคะ ก็ก่อนจากกันขอคลิกไลค์นิดนึงนะคะ วันนี้เป็นไลฟ์สุดท้ายกันแล้วนะคะ ขอดูแฟนคลับนิดนึงนะคะ หมดแรงกันหรือยังเจอครูยุ้ยทั้งวันเลยนะคะ ก่อนจากกันคลิกไลค์นิดนึงว้าวได้เยอะทีเดียวนะคะ เป็นสายเลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็ good night นะคะ ดูแลสุขภาพนะคะครูยุ้ยก็จะไปทานข้าวแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มนะคะครูยุ้ยจะไปทานข้าวเย็นนะคะ ตอนนี้คุณแม่ยุ้ยก็เตรียมข้าวเย็นและก็ขนมด้วยมีอะไรขนมปังหน้าหมูนะคะ ของโปรดของครูยุ้ยนะคะ อบหม้ออะไรนะเขาเรียกอะไร หม้อไร้น้ำมันใช่ไหมเขาเรียกกันอย่างนี้ใช่ไหมประมาณว่าหม้ออบไร้น้ำมันอะไรประมาณนี้นะคะก็ good night นะคะแล้วก็สมัครทุนกันเยอะๆนะคะแล้วก็โชคดีได้ทุนกันเยอะๆด้วยนะคะบ๊ายบาย good night คลิกไลค์นิดนึงดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์พยาบาลอสมนะคะแล้วก็ทุกคนที่ทำความดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเลยนะคะบริจาคหรือว่าทำงานด้วยใจที่จะช่วยเหลือทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างครูยุ้ยขอมอบกำลังใจแม้ว่าจะเป็นดวงเล็กๆนะคะก็ให้กำลังใจนะคะแล้วก็น้องๆทุกคนคลิกไลค์นิดนึงให้กำลังใจนะคะช่วงในโควิดเราก็ต้องมีกำลังใจนะคะ มีนี่เหม็นกันแบบเราสามารถที่จะแบบมีกำลังใจตัวเองในการที่จะสู้ภาวะโควิด -19 นะคะยังไงบ๊ายบายนะคะกลับมาใหม่นะคะเป็นไลฟ์สดครูยุ้ยนะคะแบบนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย